สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟัง ลุงตัดต่อเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วของคนเกิดวันศุกร์แต่ลุงไปลบทิ้ง กำลังตัดต่อในโปรแกรม มันก็จะมีคลิปเรื่องสร้อยก็เสร็จปุ๊บก็ลุงก็พูดทำอีก ตัดไปเรื่อยตัดคลิปทำสร้อยเสร็จใช่ไหมลุงก็มา พูดถึงเรื่องดวง ของคนเกิดวันศุกร์พออีตอนตัดต่อ ลุงคิดว่าไอ้ เอ้วันศุกร์มันต้องมีคลิปเดียว <laughs> ลบทิ้ง มันนั่งอ่านคอมเมนต์ตอนบ่าย <laughs> โดนเลย เยอะไปหมดเลย มาครับลุงทำแก้ตัวให้คนเฉพาะคลิปนี้เฉพาะคนเกิดวันศุกร์นะ เฉพาะคลิปนี้เลยคนเกิดวันศุกร์อย่างเดียวนะครับนะ มาฟังกันก็อย่าลืมครับสร้อยประคำไม้มงคล นะที่ลุงทำอย่างนี้นะครับสวยๆ นะก็สั่งทำได้นะครับนะสั่งทำได้ นะไม้มงคลนะ ก็ handmade ครับนะ อีกก็ชิ้นหนึ่งก็ถ้าใครสั่งก็ประมาณเจ็ดวันอย่างช้า เอ้ยอย่างเร็วนะครับเจ็ดวันอย่างช้าก็ ประมาณนั้นแหละอาทิตย์หนึ่งแหละให้ให้เวลาลุงอาทิตย์หนึ่ง นะครับประมาณนั้นแล้วเสร็จแล้วขัดเงาเสร็จอะไรทำเสร็จก็ ไปส่ง นะครับนะ เอาท่านที่เกิดวันศุกร์ ท่านที่เกิดวันศุกร์นะ ดวงประจำ วัน โอ้สุขสันต์วันเกิดด้วยนะครับนะสุขสันต์วันเกิด นะ วันนี้ ดวงวันนี้มีเงินเข้าเออดวงชะตาเงินเข้างานดี นะครับเงินเข้างานดีเลย นะโชคลาภก็ดี นะมีอุปสรรคมันก็มีอยู่แล้วล่ะเล็กๆน้อยๆอุปสรรคที่มันคอยตามมาหาเราเนี่ย พระศุกร์ครับมันมีเรื่องอยู่ที่ลุงจะแนะนำแล้วก็ให้ระวัง นะครับพระศุกร์ ใครที่ คนเหมือนเหมือน เหมือนเราเป็นคนสนุกสนานร่าเริง นะเป็นคนเข้ากับคนง่ายอย่างไอ้ตรงเนี้ย นะ ให้ระวัง เขาจะ เขาจะหาว่าเราน่ะ แอบจะไป มีอะไรกับเขาหรือภาษาบ้านๆเขาเรียกว่า ถูกใส่ร้ายป้ายสีหาว่าเราไปเป็นกิ๊กกับผัวเขาเมียเขาอะไรพวกนี้เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยระวัง หรืออาจจะถูกนินทาให้ระวังให้ดีนะ อย่าทำตัวเสเพนะคนเกิดวันศุกร์ เพราะดวงมันจะดวงดีดวงดีนะมี มีงานมีเงินมีลาภมีอะไรดีๆเข้ามาในวันนี้นะด้วยความรู้ความสามารถคำพูดคำจา ของเราเอง นะคนเกิดวันศุกร์นะพื้นฐานดวงเนี่ยดีเลยแต่ระวังไว้นะ ระวังนะครับพระศุกร์ ระวังเลยชีวิตของท่านวันนี้เอ่อ เรื่องญาติพี่น้องอย่างเงี้ยนะเรื่องหรือเรื่องของคนที่มีอายุมากกว่าเรานะครับ นะหรือจะเป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายเป็นผู้บริหารก็แล้วแต่ นะให้ให้ระวังไว้ นะมันมีดวงมี มีข่าวไม่ดีเข้ามาเราก็หนีซะ หลบไม่ใช่หนีทั้งหมดนะหลบ นะแต่ โชคลาภมีไหมดาวพระศุกร์มีครับมีมากน้อยแค่ไหนตามบุญตามวาสนาบารมีเลยล่ะ ไอ้เรื่องงานให้ระวังนะครับเรื่องงานระวังอาจจะถูก อาจจะมีเรื่องมีความ รับงานมาทำงานอะไรก็แล้วแต่ให้ทำเอกสารหลักฐานสัญญาไว้ให้ดี พระศุกร์ครับวันนี้นะวันเกิด พยายามพยายามใช้ใช้ใช้คำใช้คำว่าพยายามพยายามอย่าไปยุ่งอย่าไปรับปากอาสาทำอะไรช่วยเหลือคนนั้นคนนี้พยายามอย่าไปทำนะครับดวงชะตาของเรานะเราจะเดินทางไปไหน นะ เราก็ไปนะตามสภาพของเราเดี๋ยวมี ข้อความส่งเข้ามาอีกแล้วเสียเวลามีข้อความ นะ อ๋อ คนเกิดวันศุกร์ครับนะในช่วงนี้วันนี้นะ วันนี้หนึ่งเงินดีงานเข้า โชคลาภพอมีนะครับโชคลาภพอมีแต่ระวังจะทุกข์ใจใครที่มีลูกน้องใครที่มีบริวาร นะครับใครมีลูกน้องมีบริวารลูกหลานเหลนหลน ให้ระวัง หากแม้นว่าลูกน้องบริวารก่อความเดือดร้อนขึ้นมานะครับพระศุกร์เฉยๆซะนิ่งๆนิ่งๆเลยถ้าเราเป็นพ่อค้าแม่ขาจะขายของตลาดนัดถนนคนเดินหรือบนห้างที่ไหนก็แล้วแต่วันนี้นะครับเจอลูกค้างี่เง่าเฉยๆไว้นิ่งๆอย่าไปต่อล้อต่อเถียงต่อความยาวสาวความยืด <laughs> มันไม่ดี นะ เอาเป็นว่าครับวันนี้ คนเกิดวันศุกร์ ให้ระวังหนึ่งระวังผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าระวังญาติพี่น้อง ระวังนะเขาจะเข้ามาไขความลับจะแอบมาสอดส่อง ละอ่า อ่าขโมยข้อมูลจากท่านก็เป็นไปได้นะ หรือว่าเขาเป็นประเภทแบบ เอ่อหรือว่าท่านอาจจะมีเรื่องกับเขาก็ได้ นะครับวันนี้นะญาติพี่น้องใคร ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสามีหรือภรรยาถ้าเขาถูก ดำเนินคดีถูกจับกุมท่านก็อย่าไปช่วยเหลืออะไรเขาปล่อยไปก่อนให้มันนอน อยู่ใน ห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆไปก่อนนะครับนะ หรือว่าวันนี้ หากแม้นว่ามีญาติพี่น้อง นะครับหรือลูกน้องบริวารที่เป็นที่มีอายุแล้วเนี่ยนะ ระวังเขาจะมีเรื่องก่อเรื่องในเรื่องงานท่านก็ต้องระวัง หนักๆเน้นๆเนี่ยเรื่องงาน นะครับวันนี้จะไปคุยงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ จะต้องไปคุยไปเคลียร์ไปติดต่ออะไรบางครั้ง อาจจะไม่สำเร็จ นะครับบางคนเลยนะอาจจะคุยงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ไม่สำเร็จ นะครับนะก็ขอให้ใจเย็นๆนะดวงชะตาวันนี้นะ แต่ถ้าพูดคุยสำเร็จได้ดี ก็ต้องใช้ความอดทน นะใช้ความอดทนพระศุกร์รอครับวันนี้ อย่ากังวลใจมากเกินไปรอครับพระศุกร์บางคนจะมีมีเงินมาจากแดนไกล นะครับแล้วก็มีโชคมีลาภ ตาม ฐานะตามบุญวาสนาเลยล่ะ นะครับนะเพียงแต่ว่าวันนี้พระศุกร์อย่าไปอาสารับปากช่วยเหลือคนโน้นคนนี้โดยเฉพาะญาติโกโหติกาหรือญาติผู้ใหญ่ หรือเพื่อนร่วมงานที่อาวุโส เอาเป็นว่าวันนี้อย่าไปช่วยเหลือใครก็แล้วกันเพราะว่ามันจะมีดวง เอ่อ เกิดเรื่องมีคดีเกิดขึ้นนะครับพระศุกร์ระวังนะ ระวังให้ดีถ้าทำงานประจำก็อาจจะถึงขนาดมีต้องเขียนรายงานนะ ถ้าท่านทำงานประจำมีถึงขนาดต้องเขียนรายงานเลยนะครับนะไอ้เรื่องความรักนั้นคนเกิดวันศุกร์ครับ นะคนเกิดวันศุกร์อาจจะพบรักใหม่ <laughs> ต่างบ้านต่างเมืองก็มีสิทธิ์เหมือนกันแต่ดูให้ดีนะดูให้ดีพระศุกร์เจอคนเจ้าชู้ขึ้นมายุ่งเลยนะระวังให้ดี นะ เรื่องอื่นก็แล้วแต่ละกัน พระศุกร์วันนี้จะมีความฉลาดปราดเปรื่องแต่ถ้าใครไม่ฉลาดก็เรียบร้อยนะโดนเลยเหมือนกันอย่าลืมนะลุงเตือนแล้วนะงานให้ระวังงานจะมีปัญหาหรือถ้าไม่มีปัญหางานที่ท่านทำอยู่อาจจะต้องตัดสินใจ นะอาจจะมีการรับปากอาสา นะช่วยเหลือ จากคำไหว้วานจากผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วดีไหมล่ะลุงบอกได้เลยว่าไม่ดี ไม่ดีนะพระศุกร์ ท่านจะไปช่วยเหลืออาสารับปากผู้หลักผู้ใหญ่ญาติโกโหติกาอะไรไม่ดีครับดวงวันนี้ ไม่ดีแต่ถ้าพรุ่งนี้ลองคุยกันใหม่วันนี้อาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องคนเกิดวันศุกร์นะ ดวงประจำ วันที่สิบเอ็ดคือวันศุกร์เหมือนกัน <laughs> ลุงลุงไอในคลิปดวงรายวันมันมันไม่มี เอฟ ซี ก็ ลุงไม่มีดวงวันศุกร์ <laughs> อ้าวสรุปว่าดวงคนเกิดวันศุกร์ครับ ดวงพอใช้ได้ดีครับนะแต่ให้ระวังไว้ ให้ระวังเรื่องงานกับเรื่องผู้ผู้ใหญ่นะครับเรื่องงานเรื่องผู้ใหญ่แล้วก็เรื่องลูกน้องบริวาร ก็เรียกว่าให้ระวังรอบข้างนี่แหละเราทำงานทำการอะไรอย่าเอาแต่ใจตนเอง นะครับเดี๋ยวมันจะเดือดร้อนเอางานที่ท่านทำนะรับปากรับงานอะไรก็ขอให้อย่ารับปากโดยวาจาเปล่าๆนะให้มีหลักฐานมีเอกสารอะไรไว้บ้าง สิ่งที่ต้องระวังอีกให้หนักที่สุดคือเรื่อง อ่าเรื่องเพศตรงข้ามหรือเขาเรียกง่ายๆคือระวังเรื่องชู้สาว จะเป็น เรื่องราวข่าวไม่ดีเกิดขึ้นกับท่าน ห่างๆไว้ครับนะขอให้โชคดีครับทุกคนครับดาวพระศุกร์นะดวงประจำวันที่สิบเอ็ดวันศุกร์เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอโทษครับที่ข้ามไปทำให้แล้วแหละแต่มันลบทิ้งแล้วลุงตัดต่อ ก็ไม่รู้เนาะขอโทษด้วยนะจ๊ะจ๊ะ